นาโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมอาภุโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวรังคันางสีวลีจะมหาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัมพโสพุทธธรรมะสังคาปูเชมิอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูเชยามะอิมินาสการเรนะธรรมงอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆาอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโภคะวาพุทธังภะควนตังอภิวาเทมิสวาขาโตภะควะตาธโมธมังนามสามีสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกะสังโคสังฆนะมามิไมยังพันเตวิสุงวิสุขรัก लनेन सह पञ्चाशिराणि याचाम थुति ये वयं भन्ते विशु विशुराफन्न निलनेन सह पञ्चाशिराणि याचाम तादीयापे वयं भन्ते विसु विशुराफन्न ते सलनेन सह पञ्चाशिराणि याचामः พุทธังสรณังคาชามิธรรมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทูตยำปิพุทธังสรณังคาชามิทูตยำปิธรรมังสรณังคาชามิทูตยำปิสังฆังสรณังคาชามิตาติยำปิพุทธังสรณังคาชามิ ตาติยมปิธรรมสารนังคาชามีตาติยมีสังขังสารนังคาชามีปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาทิยมิตรอธินาทานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิตรตาเมสุทิชาจาราเวรมณีสิกขาปัทภังสมาทิยมิตร มุสาวาเทวะรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิสุราเมรยามัชฌะกรรมมาตฐานาเวีรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิตรอิติปิโสภะคะวาอระหังสัมมาสัมพุทโวิจารานาสัมปันโนสุขโตโน

ปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติชังจตาริปุริสยุขานิอาตาปุริสบุคลา ราติเรกามพิยุทิตจสาภาระติโครามปนาระวกรรมะธรรมธาขยายตั้งขันติสุทังตวินีนาจิตวามุนิโตตันเตเจสาขวาตุเตชยมังขารานิณาราคิรินกัจวราการิมาตะปูตังตาวะกิจจัง สเนีวสุทารุนันตะเมตตามุสเสกวิธินาชิตวาโมนิโตตันเตชะสาวาตุเตชยมังคารานิอุคิตาคาธรรมกิหัตสุทารุนันตะทาวันจิโยชนะปัทังคุลิมารวันตักอิทธิภิสังคตัมโน नमुनी याचिञ्चायधो नव जनाञ्चयकायमाचे शान्तेन सोमविधिनाशितवा मुनिं होतां क्लेश सा भवतु क्लेश यमं हराणि सा चां नियायमति ตมะนังอะติอังคาภูตังปัญญาปทิปัชริโตจิตตวามุนิโตตัณเตสสาขวัตุเตยมังฆานินันทปะนัคาภูชะงวิภูตังไิติกต

ภูตเชยมังคาราอาตะคาทายวาจโนทินทิเนชลเตมตันจิอิดวาเนเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมูขังสุขะอาจิคมัยนโรสะพัญโย พาปะโตสัมภูทิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะโหตุเตสียมังคารังชยันโตโพธิยามมเรศักยานังนทิวัฒโนเอวังตะวังมิเชโยโหิเชยะจุเชียมังคารีอปะราชิตาัาลัง เจเกสัพพภูตานาคาฟาโตปโมนติสุนันคตังสุมาคารังสุปภาตังสุทิตังสุขโนสุมุโตจะชุยชังธรรมจาริสุปทาจินังกายกรรมว่าจักกรรมว่าทาจิน ตวานรพันสัเถปทาคทีเนมภาวตุสาพมังคารังนาคตุสาพระเทวดาชาะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทีขวัตตุเตมภาวตุสาพมัง โทธทีพระวตุเตนะทรงฟ้าโมชนดินผู้ทรงสินทาทรงสมุดยะทรงอากาศพ้ทางแถวข้าทัมมังแถวข้าสัง่งคำแถวข้าศัตรูภัยพานมินาสันตินาคาโรกุสันโทสิโรมเชตโมการโรกนาขามโนนานาจเตพุท,าาพทธกาโรกัสโปพุทโธจะัทะเวเนเต การรสีสะกายมุนีโคตโมุยกัรเมะการุอาาริยเมตยโยชิวานิเตฟังจากพุทธะานาม,ามิหังพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมมบูชามหาปัญโยสังคาบูชามหาโธคารหอรหังพุทโธอิจิปิโสภะคะวานะ ปัญจมาเรชิโนนาโทปตัตโตสัมโพธิพุตธมังตุวัสจังปากาเสติธัมมะจักรังปวัตติเอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชยมังคลัาพุทธังธรรมังสังฆังจาริกันตังระนากันปานาจิกันสารพักกันตังพุทธังอรหันจัง,งนังภาเวสังปติชามิเมิสมุขา สัพพะราติเกสัมมาภูตายะระนางอะระหังทุสลาธรรมาสุตโตทุสนะโสนะโมพุทธายะปุตตะโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนะนางอะติกายเยกายาญาเทวนังเปียตังสุกวะติติปิโสภะคะวายมาราชาโนท้าเวสุวรรณุมรณังสุขังอะระหังสุตโตนะโมพุทธายะ ชริยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสาวาหานัจจุสัญญาสพังนัสังเยปิวินสุนราสภามตันหังกร,ราโยพุทธะอาจวีสตินายกาสับเพปร,ริตาไมาหังวัฏเกเต,ตมวิชลาสีเสปริโตไมาหังพุทโธธรมมรมโมเทวิโรจเนสังคาปริโตไมาหมังอุเรสักพ,พักุณาการโ พาทะเยเมอนเรุธโธชายลิบุโตจัตทาทีเมโกทันโยปิฏฐา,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 าคัสมิตโมคะลานจอวามะเกทาทิเมสวะเนไมหังอาสุงานันทนาหุโรกาสปโปจะมหานาโมูพาสุวามะโสตะเกเตสันเตปิฏฐาคัสมิตริโยปัมพันตโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิบุงคาโว กุมารกาสโพเทโรมเหตสีสิตวาทกโกโสมัยหังวัฒเนนิจจปฏิฐานสิคุนากโรปุโนปุริมาโรจะอุปาลีนันทสิวลีเทราปัญจัยเนชาตานนราเตติระกังมะมะเสสาชิติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตชิติมหา โตชิโนนาซาชลันตาสีระเตเชนะอังเามังเทสุสัมพิตาลัตตานามุระโตอาชิตาคีเนเมตสุตตะกังทาชักขามบุระโตอาชิวะเมีอัริมาละกังขันธ้าโมราปรินตัจจอาตานาเตียสุตตะกังอากาเฉชะสนางอาสิเสสาปากรสัมพิตา ชินานานาโรตุนิตาสัตตปากราลังกาตาวาตาปิตาภิสัญชาตาภาเฮชุนตุปตะวาอเจสาวิริยังยันตุอนันทชินตุเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญธ์เลชินาปัญธรามาชัมพีวิหารตังมหิตะเะสัทธาเปรตุมังสัพเพเตมหาบุริสาชาภา อิเจวะมัตโตสุกุโตสุรกโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสัมโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลาโยสัตธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญเลิตินาอานาอูนามะมะอามะอุมะนะอานะอะมะอูอุนะอุมะอะอิติมามามิมาบูณภูณ ายาสานุภาวโตโยยถาเนวทาเศติฐิงสนายามีิเจวานุญสันโตลตัตงิีิวามตานทิโตสุขังสุปฏิสุโตจะปะปันทิจินะปายเสีเอววามาทิคุณูเปตังปิตฐันตัมพนามมเห การณ์นี้มาตะกุสเลัยนัยน์ตังสังตังปะทางอาทิตย์สเมจะสาโลชูจะสูชูจะสัวจบจะสมุทุอนาติมานีสันตุสกุจะสุพโรจะอาปกิจโจจะซาละหูกะวุตติสันติทพโยจะมิปัโกจะอาปะพางโกุเลสวนนุกิโต Satu kami Jaya mata Tagi yang utam Ayu sae Tapu tamanura Keewam Pisah tapu เวรางจะปาตังติงทังจะร้างมิศินุวาสยาโนวัยาวัตาสวิคตามิโทเอตังสติอจิเตยพมเมตา พุทธะเมตตังจิตตังมะมะพุทธาพุทธะนุภาเวนะธรรมะเมตตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆะเมตตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะกายะกรรมังวัชีกรรมังมโนกรรมังสารจิตจักกรรมังอสารจิตจักกรรมังขัมมันตุเมหูสิกกรรมังภาวตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพู้ธพาะธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัทว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้า <c oughs> ขอโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวง <c oughs> ขอให้ทุกขทัง้งตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้บดรับดูแลยกโทษเ,เป็นพระโหสิกรรมแก่ อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในถูกปกชาองจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมไม่ถูกสั้นทังสิ้นยกวนขวัญพงคพระเจ้า,เ,จาเป็นอภยทานของจงลนใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตอี่เป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมาตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างมิงงสลาจากสัญญาทั้งปวงหากมีผูดด้ใดเคยสร้างเวร้าางกรรกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาดใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินเยอห,หัวสรรัมให้ขอถอนความมาฆาความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมในเวรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอานิสงส์แห่งอพรยทานี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงสาคานายาผู้มีบุญบารมีคุณเพื่อและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทังทางโลและทางธรรม ที่ปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์อยากไ,ได้ได้ความเจ็บไข้อย่ากได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกขั้นหลายจงจบสิ้นหายไปปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบ้วยทมแล้วขอสิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จ,จเถิดอีมานิปัญจสิทาพทานิสัมมาทิยานิ อิมานิปัญจสศิขาปัะธานนิสัมมาทิยามิอิมานิปัญจาศิขาปัะธานนิสัมมาทิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโพระสังโฆเป็นที่พึ่งเพียรของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโพระสังโฆเป็นที่พึ่งเพยึกของข้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ผู้ชาพระพุทโทธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถิดลของข้าพเจ้าอาหังชุติโตโหนนิขอให้ข้าพเจ้าจงม,มีความสุขอาหางมิุโคโหนิขอให้ข้าพเจ้าจปางปราศจากทุกข์อาหารเอโลโหนนิขอให้ โคโหมีขอให้ข้าพเจ้าจางปารฉจาอุปสรรคสุขียตานงบริหารามีจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลและนานเทินอิมนาปุญญากัมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าและจา,ารคมภานและสสวดบนภาวนาวิปัสนากรรมฐานตลอดจนบนกุศลใดใดทั้งหมดที่ข้าพเจ้าและ้างสะสมมาทุกพชาติถึงปัจจุบัน ข้าพระเจ้าขออน้อมถวายบุชาความดีนี้แด่พระพุทธนเจ้าพระรานตสาวกพริยาทุกคนและพระบู้ิสัักดิ์สุภะเพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหาผุศสนมหาบรารมีอุทุนทั้งชุกขุม<า>มีนามดาคอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาตลอดทางเพื่อนบริวารสัตว์สัพพวิญญาณทั้งหมดสรพพเจ้ากรรมในเวงทั้งหลายให้หลุดพ้นจากถูกประสบแต่ความสุขยิ่งขึ้นไป และขออุทิศมห,หาภูมิมหาภุสุนมหาบารมีนี้ไปให้ทุกลูกทุกนามทั้งยี่สิบชั้นโภคาโลกหกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกอมนุษยนมนุษสี่มีนรกเปรตชุลกาสัตว์นราชาและในหมู่โลกธา tha ต้องมีแสนจักรวาลพิภพมดมีติเวลาทั้ง<อ>ที่เป็นมนุษย์แลมนุษย์ลูกวิญญาณแลูกวิญญาณและสามศักดิ์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระกุฏธรรมบททั้งสิ้น ตลอดจนเจ้ากรรมานเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกพุทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึน่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมีไมตติต่อกันขอให้ทุกูท้ทุกนามทุกศัรพสิทง์จงร่วมมนุโมทนาใน<ล>กระแสแห่งบุญนี้และพึง,พงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจักพึงได้รับด้วยเถิด ร่วมหนามหาบุญมหาบุญชนมหาบารมีนี้จงเป็นพล้ปัจจัยมิใส่น้ำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิดมีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมพบความสุขความสาเร็จทางการงานการเงินครอบครัวความรักผลจากภริษัทและเวรกรรมทางปวงโมธนาสาธุโมธนาสาธุโมธนาสาธุ